สวัสดีครับ เครื่องมือดีๆครับ วันนี้ก็มีปืนยิงตะปูลมพี่เบิ้มรุ่นใหญ่สุดมาแนะนำนะครับ เอส ที หกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวที่ใหญ่สุด ในตระกูลปืนลมแล้วนะครับ สามารถ ยิงไม้ยิงปูนยิงเหล็กได้นะครับ ไม่ว่าจะเอาไปทำบัว ยิงไม้ติดปูนทำฝ้า ยิงไม้ติดเหล็กกล่อง ยิง ยิงเดินทำรางไฟ หรือไม้เฌอร่าวิว่าบอร์ดใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ข้อดีของเขาคือเขาใช้ถังลมได้ทุกขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังลม เก้า ลิตร สามสิบ ลิตร ห้าสิบ ลิตร ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์มาก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็มีตัวปืนนะครับ เอส ที หกสิบสี่ แข็งแรงนะครับ วัสดุแข็งแรง น่าใช้งาน และนี่ก็เป็น ท่อต่อลมก็ให้มาเรียบร้อย ติดมากับเครื่องเรียบร้อยนะครับ ใช้งานเสร็จก็ปิดกันแมลงเข้าไปนะครับ นะครับ รางก็สไลด์ลง ง่ายได้นะครับ นี่สังเกตจะเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วเราก็มี นี่ครับ หกเหลี่ยมชุดซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็น้ำมันจักร แล้วก็กระเป๋านะครับ เก็บแข็งแรงสวยงามนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็มีทางเพจได้แถมนี่นะครับ ลูก เอส ที สามสิบสอง นะครับ ให้ไป หนึ่งพัน นัดเลยนะครับ ดูกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เหมาะกับการทำฝ้าทำ ทำเอ่อ กำแพงนะครับ ตีเกล็ดพวกนี้ติดกับเหล็กกล่อง ยิงใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปขันน็อตให้เสียเวลา ไม่ต้องไปฝังฮุก แล้วก็ถ้าพี่จะทำรางไฟนะครับ พี่ก็สามารถเปลี่ยนลูกจาก เอส ที สามสิบสอง เนี่ยบอกผมเลยเออผมจะเปลี่ยนให้เป็น เอส ที สิบแปด นะครับ หนึ่งพัน นัดนะครับ อันนี้เหมาะ เหมาะกับเดินรางไฟมากๆครับ เพราะลูกจะยาวแค่ หนึ่งจุดแปด เซนนะครับ หรือ สิบแปด มิล มันจะยิงแล้วพอดีครับ ไม่ว่าจะยิงผ่านรางพลาสติก รางมีเนียมใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งฝัง ฝัง ฝังพุกนะครับ แล้วก็ขายยิงน็อต แต่ถ้าพี่ไม่ได้แจ้งอะไรผมก็จะให้ เอส ที สามสิบสอง ไปนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เกือบทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาธิตการใช้งานเลยนะครับ นี่ครับ ใช้ถังลม สิบสอง ลิตรนะครับ วันนี้เราก็ สายลมธรรมดานะครับ แล้วก็ขั้นแรกเราใส่ลูกก่อนนะครับ อันนี้จะลองยิงเหล็กติดไม้ก่อนนะครับ แล้วก็ ไม้ติดเหล็กเนี่ยครับใส่ ดันครับ อันนี้ เอส ที สามสอง นะครับ ใส่ลมเข้าไป ลมเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มี safety นะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตรงนี้จะเป็น safety ถ้าไม่กดชิ้นงานก็จะยิงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมการสาธิตการยิงกันเลยนะครับ อันแรกสาธิตนะครับ เนี่ยไม้ติดเหล็กกล่องนะเนี่ยครับ แยกกันอยู่นะครับ ไม้ติดเหล็กกล่องเราจะยิงให้ดู กดให้ไกลให้ safety มันติดนะครับ แล้วยิงเลย อันนี้ก็ถังลมเก้าลิตรเหมือนเดิมเนาะ ยิงสองอันนะครับ เรียบร้อยนะครับ แข็งแรงนะ แนบสนิท เห็นไหมแนบสนิทนะครับ นี่ครับทะลุติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปดูว่าวีว่าใช้ได้ไหม ติดกับเหล็กกล่องนะครับ ไม่แตกนะครับ ใช้งานได้ปกติ หลายคนกังวลว่ามันจะแตก ไม่แตกนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ทำฝ้าทำอะไรได้เลยนะ เห็นไหม ทะลุเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมยิงให้ดูนะ เหล็กกล่องมันทะลุเปล่า นี่นะครับ นะครับ เข้าไปเรียบร้อย ถ้าใช้ลูกยาวกว่านี้ก็จะทะลุสองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูการเดินรางไฟกันนะครับ